วางข่ายตกปลาวันนี้ ข้าวแล้ว โอ้ของน้ำลึกที่หาย
เนี่ย
ฮะ
นี่น้ำแดงที่หาดูสิ
เออฝนตกเมื่อวานมึงมาได้ไงวะ
เมื่อวานมายังไม่แรงนะวันนี้มันสายมันเพิ่งมา รวมว่ะ
น้ำก็แรงเลย วางข่ายได้ด้วยไง
งั้นแหละกินไอ้ก๊าซอ่ะ โอ้โห วันนี้ยังกระเชี่ยวกว่าเชี่ยวกว่านะก้าง
แรงกว่า
ฮะ
แรงกว่า
แรงกว่านี่มันจะได้เรื่อง
วางข่ายฮะนี่อยู่ที่คลอง
อุ้ยอุ้ยขยะ
เซียนข่าย น้ำแรงอ่ะวันนี้ นี่มันลึกกี่เมตรวะเนี่ย ลึกกี่เมตรวะ
โอ้โหอยากรู้มึงลงมาดิ
<laughs> มึงมีไม้เสียบไหม
มัดก็ยาแล้ว
วางข่ายปรากฏคัง ไม่มีเหยื่อปักไส้เดือนนะ
เดินแข้งข้างเขามีเขาเดินอ่ะ
มีเบ็ดคันเดียวเนี่ย ที่ไม่เอาเบ็ดเสียโยงมาด้วยอ่ะ โยงเอาเบ็ดกับเขียดมาด้วยอย่างเงี้ย ปลาเยอะ
มันจะบักเบ็ดปลาช่อนมัน
ดูอันนี้ไม่ได้หรอพด
ขายฮะ
เดินดีกว่า
เอาลงดิไม่ลงแล้วไง
โอ้ยปล่อยเรือมันได้
ตะคริวแดกขา
เลยลึกมันลึกขายจุ่มหมดแล้วอ่ะ
ขอบขอบเขาไม่ค่อยลึกมั้งขอบขอบ
ฮะ
ขอบขอบไม่ค่อยลึกมั้ง
ลึกหาดูไม้นี่เนี่ย ดูดิ
ที่สุดเลย
3 เมตรเหรอ
เนี่ยขอ การถึงพื้นพอดีเนี่ยเดี๋ยวอยู่ประมาณสักคืบนึงอ่ะ
3 เมตรวะ
2 เมตรกว่า
ดูดิ ดูไม้ดูไม้สิ
2 เมตรกว่า
วันนี้ได้น้ำยังไม่ซัด นี่นั่นแหละซัดก่อนเนี่ย เฮ้ยวันนั้นมาน้ำยุบแล้วน้ำขึ้นมันตกวานนะ มันเพิ่งมารวมตัวแล้วเนี่ย
ถ้าเมื่อวานไม่ตกก็ไม่ขึ้นหรอก
เออ ตรงนี้นั่นแหละที่อยากจะพากูซัดกูอย่างเงี้ย
ขายโคตรยาวกี่เมตรวะเนี่ย นี่ต้นทาง
แล้วขวางคลองเลยวะพ่อเนาะ
ปลายทางอยู่นู้น
ขวางคลองไม่ได้แล้วคลองข่ายก็ลอยหมดดิ
ระวังไม่สุดเลย 20 เมตร30 เมตรได้อยู่มั้ง
นอนได้ปักไว้ไงนะ
ฮะ
ยาว
นี่ยาวมาเท่าไหร่40 เมตรแล้วมั้ง
ตรงนี้
40 เมตร50 เมตร
โอ้ลึกลึกที่ปลายของเนี่ย พยาเหมือนบ้างเนี่ย ไม่ขวางอ่ะขวางก็ไม่ได้อีก พยาเหมือนบ้างพดนั่นนะ กว่าที่จะทนเนี่ยยาวที่หายอ่ะ
ที่เรามาวางไข่ที่แม่น้ำกวงหู เนี่ยสุดแล้วเหรอ
แล้วติดนู่นแหละน้ำซัดมาแหละนั่นนะ ซัดเขาหลิงนั่นแหละสมมุติแหละ ติดอ่ะ
โคตรไกล50 เมตร ความยาวของข่าย นะครับ ปลาอะไรปรากฏครั้งอ่ะ
ตะเพียนยักษ์
เพียนยักษ์ ทำหลุดอย่างนี้
เพียนยักษ์
ที่ใส่ปลาก็โคตรเท่เลย
ธรรมชาติเลย นี่ครับของธรรมชาติธรรมชาติเลยบ้านๆ
ตัวเดียว ตัวที่สอง นั่นตัวที่สองเลยหมานกันวันที่มาไกลพี่ปองอย่างเงี้ยเว้ย <laughs> ไกลใช่ไหมมองไม่เห็นเลย
ในป่าป่านั่นนะไม่เอา
มีแววแล้วมีแววแล้ว
อะไรขว้างเนาะ
ไม่ผิดหวังแล้ว
ขว้างให้ปลามันออกมาเนาะ
เออ
ทำเป็นดีด้วย
แจ็คชูขึ้นดิ
เห็น
เห็นไกลๆ เดี๋ยวต้องไปซูมอีกทีนึง ไม่ผิดหวังแล้วแจ็คมีแววแล้ว
อยู่ที่วัดอำตองหรอเดี๋ยวเขา
2 โล
มาแซงว่า มันเด็กโอ้ ไม่ต้องโค้งวัดนั่นน่ะ
นี่ผลงาน โอ้มันตุบเลยตัวเนี้ย สองตัวละไม่ผิดหวังละมีแววละ มาไม่ฟาวละ ถุงใส่ปลาก็สุดทิศ นี่ครับจากแม่น้ำฮงโห
ในป่าด้วยนะรถมากเลยนะ
มากันสามเซียนเซียนข่าย แล้วโชว์หน่อยดิยกโชว์หน่อยดิ
ซูมไม่เห็นแล้วตัวเล็กจัดอ่ะ
เฮ้ยไปซูมต่อได้ ตอนตัดอะ
ได้กันไหมเหรอ
ได้ ว่าตรงหัวมุมนั้นได้เยอะนี่สามตัวไม่ใช่ตรงนั้นนะ แดดร้อน เที่ยงแล้ว ไม่มีตบมีตับเลยไง เพราะหัวมุมน่ะเยอะ วางข่ายโคตรยาวเลย50 เมตรได้มั้ง ตัวใหญ่อะ
เข้านี่แหละ
เนี่ยได้มาอีกตัวไหมฮะไซส์ใหญ่ โลครึ่ง ปลาตะเพียนน้ำลึก กำลังแกะปลาอยู่ฮะติดไข่ ให้ผิดหวังจริงนะวันนี้ ตัวที่สี่ ความกว้างของน้ำ
ปลาเขาออกมุมเนี่ย
เรียกว่าดงเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้ำยังนิ่งอยู่ได้เนี่ย ย้ายลงไปแบบมั้งเนี่ย
ผมได้อีกสักตัวนึงตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้มันไม่มีฟืนให้เราก่อไฟดิ
ก่อไฟย่างปลาฮะ เอาชีวิตรอดแม่น้ำอะไรนะสารวิน ตอนนี้เราอยู่ที่ แม่ฮ่องสอนหรือว่าอะไรวะ เผาปลาครับเผาปลา
คู่ไม่โอ
อากาศทุ่งนาเริ่ม ข้าวเริ่มออกแล้ว นาปังนาปี ย่างปลา เสียบปลาเสียบปลาย่าง ไม่ต้องผ่าท้องแล้ว
มันผ่าแล้ว
อยู่กับเซียนปลาฮะ
เป็นปลาเนาะอดตายอ่ะ
ดูปลาเดี๋ยว3 ตัว 4 ตัว ไซส์ตัวโลทั้งนั้นเลยอะ
อ๋อดูแล้ว
ย่างหมด3 ตัวเลยอะ
หมดเลย อร่อยนะกินอยู่ข้างของ
ของอะไรต้องอยู่ข้างคลองใช่ไหม
ไปยังเส้นนี่รวดนะ แล้วมาสองทีดูแล้วไม่อยู่อ่ะ สุดยอด
ของดีของอร่อยต้องกินสดๆต้องกินอยู่อะไรนะ อยู่ข้างคลองฮะ
ในบรรยากาศ
เนี่ยอยู่ข้างคลองฮะ ไฟเราติดดีมาก เซียนปลา อยู่กับเซียนปลาไม่ต้องกลัวอดตายฮะ
อดตายก็อดอ่ะเนาะ
<laughs> วิธีการย่างปลาที่ถูกต้อง และต้องย่างห่างไฟ ใช้เวลาสัก 2-3 ชั่วโมง
นานนานเกินไปแล้วมั้ง ชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยว ยอดโอ้ปีนี้หาไม่ได้บรรยากาศนี้แล้ว ปีละสักครั้งก็ดีแล้ว
แดดก็ร้อน
เดี๋ยวเราก็ต้องสู้
บ่ายโมงแล้ว
พลังดี
แบตก็จะหมดแล้ว
อะไรวะ
เหลือ 34% อย่างเงี้ย ต้องเซฟแบตหน่อยไหม
ครับนะฮะ
เหลืองอ่อยแล้ว
มันหยุดแล้วครับนะฮะ
ใก
มันหยุดจริงๆเลย
ล้ได้กินแล้ว กลิ่นหอมมาก เก็บไข่ฮะ เซียนเราเก็บไข่ ย้ายที่ กินปลาเผากัน
พุงไหมหาดักหา ลองดูครับเรื่องนี้
มันไม่ติดมาเลย
ตรงนั้นน่ะ
น้ำมันแรง
รถตีลงปุ๊บนะครับเลยนะผมนั่นน่ะ โอ้โห เจ๋งแน่ๆแซงนะเจ๋งแน่ๆวูบอ่ะ มันขยะเยอะที่หาย
รู้ไข่ไหมไม่รู้อ่ะ อุปกรณ์ลอยน้ำ
ก่อนลอยน้ำ ถุงยังชีพ
ดีกว่าเสื้อลอยน้ำอยู่ในนี้
ถุงยังเอ ลมไอถุงชูชีพ
เสื้อชูชีพ หากินหาแดกครับ หากินหาแบบ หากินแบบชาวบ้าน ได้มาได้ย่างเลย
โอ้โห
สุกแล้วมั้งกลิ่นหอมแล้ว
ยังหัวแป๊บนึง
บรรยากาศเย็นๆย่างปลากินริมคลอง
อ้วนจริงๆในปลานี่ โอ้โห มันจะติ้งติ้งติ้งอ่ะ
น้ำลายไหล <laughs> เห็นมะนาวนะน้ำลายไหล
ยอด โอ้โหปลาแม่ง
นะพริกเกลือเรา บ้านๆนะครับ หากินแบบชาวบ้านครับแบบบ้านๆพริกมะนาวเกลือผงชูรสมีพร้อม
ยอด
ปลาเราก็มี
หาไม่ได้แล้วบรรยากาศเนี้ย ในปลาเขาจั่ว ตัวเนี้ย สัตว์ลูกหอยไงวะ
รถไม่มาเนาะ เอาชิมดิรสชาติเป็นไง
นี่ไม่ปรุงเลยแล้วชาติเป็นไงล่ะ ก็จะจืดสิครับ
เป็นปลาเปล่าอ่ะ
เปล่าก็หวานสิครับ โอ้โหมีหัวปีสักหัวนึงมึงขยับมันเนี่ยมึง
หัวกล้วย
กินเมาหมด2 ขวดเลยมึง
<laughs> กลับบ้านไม่ได้วางขายไม่ได้ด้วย
อย่างนี้มึงกินแต่ไอ้พวกเนี่ยแต่จริงต้อยหญ้าเขียวเนี่ยยังไม่ค่อยนี่
ไส้เขียวๆอ่ะ
มันกินหญ้านี่ไง ธรรมชาตินี้แหละ กินหญ้ากินพวกไอ้เนี่ย โอ้บรรยากาศ
น้ำลายไหลเลย
ดูเนื้อดิ จั่วเลยอ่ะ
ขาวโบ๊ะ
หัวมันนี้ก็จะบอกใครนะเนี่ยมึง มันนี่มึง
เนี่ยเห็นไหมครับบรรยากาศทุ่งนาเนี่ยฮะ ข้าวกำลังงอกแล้ว
จะออกแล้วว่า
จะออกลูกไม่ใช่อะไรนะ
เพิ่งหวานนะว่า
ข้าวเพิ่งหว่าน ออกต้นข้าว ฝั่งซ้ายเป็นนาข้าว ฝั่งขวาเป็นคลอง แม่น้ำฮวงโห
น้ำของผู
ส่วนตรงกลางนี้เรากำลัง นี่ฮะ
กำลังปาร์ตี้
กำลังจัดปาร์ตี้ปลาฮะ จับมาจากคลองสดๆย่างเสร็จแล้ว
มันเหม็นจะโจนะ
เจ๊ชิมดิ
ไอ้ที่น้ำลงอ่ะแล้วเขาเอาไอ้นั่นดักปลาโดดขึ้นอ่ะ
อ๋อเป
เปเออใช่
เป็นไงรสชาติ
อร่อยมาก
เอาเขาก็ได้นะ
สุดยอด
มาไหลแล้ว
ถ่ายรูปไปไง
ครับ โอ้ยกินข้าวบรรยากาศทุ่งนา
ของใหญ่จากนี้ไปถึงนู่นนู่นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ของใหญ่นะ
เออนู่นอ่ะ ยันถนน25 ไร่
ดีมีรถเองทำไป
จะหาเช่าอยู่เนี่ย
นั่นแหละ
หาเช่าสักทุ่ง20 ไร่แล้ว
เนาะ
สุดยอดเลย
แพงไหมค่าราคาได้ไหม
6,000เท่านั้นเอง ปีที่แล้วเนี่ย
เนี่ยรสชาติ
ไม่ได้ลุง
ยอดมาก
ทีนี้แหละ เมาไว้ ก่อนมันยังผ่าไม้อยู่ไหมล่ะ ผ่าแล้ว